อันนี้ยังบ่สุกเตื้อเนาะแม่เนาะ
เป็นชั่วโมงกว่านี่นะ
อ๋อ ต้องเป็นชั่วโมงเลยกาแม่
คนเป็น 2 ชั่วโมงกว่าจะได้หนึ่งหม้อ
อ๋อ ประมาณ 2 ชั่วโมง <laughs> อันนี้กวนประมาณชั่วโมงหรือ 2 ชั่วโมงกั๋นกา
อร่อยแน่เลย ดูจากคนทำแล้วน่าจะอร่อย
คนแก่ทำนะ
ตั้งแต่เก่า แบบว่าเขาเรียกว่าต้นตำรับ
หอมเลยอะ
หอมมากเลย
แม่อยู่บ้านไหนก่อ
แม่อยู่แม่ใจ
แม่ใจกา อ๋อ
แม่ใจ แม่จั่ว
อ๋อ อันนี้ต้องกวนไป 2 ชั่วโมงเลยแม่เนาะ อ๋อ
จะได้ออกมาอีกนะ
ครับ โอ้
จะได้กิน หอมมากเลยอะ
เจ้า แต่มันมีสติกเกอร์มาแล้ว ตอนนี้เขาปิด
อ๋อ อันนี้ถุงกี่บาทครับแม่
35
35 อ๋อ
จิ้มได้นะ
ป้อหน่อย เดี๋ยวมันโยนแล้ว
อ๋อ
แม่นี่เอากาแฟไปอัน
จิ้มกาแฟก็ได้นะเจ้า
จิ้มได้แต่แม่ได้
จิ้มได้
แม่ต้องเอาสาม อร่อยไหม
ลำ ลำ
หอม